โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโจนะวายทีนะครับผม
ครับผมวันนี้นะครับผมก็มีอ่า ระบบ ใหม่นะครับ ซึ่งหลายๆคนก็จะชอบหรือบางคนอาจจะไม่ชอบก็ได้นะ เออ ระบบนี้บอกเลยว่าสายหม้อ
สายหม้อสายหม้อ
<laughs> ลิ้นพันสายหม้ออยู่ยากนะครับ บอกเลยว่าสายหม้ออยู่ยากบอกแค่นั้น โอเคครับผมก็ระบบนี้ก็จะเป็นระบบการแต่งงานนะครับผมมาเรียบร้อย จากการเรียกร้อง นะฮะ ก็ได้อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเราจะมาดูกันนะครับผมว่า ระบบนี้จะดียังไงหรือจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ นี่กดมาที่เพิ่มเพื่อนนะครับผมแล้วก็จะมีเอ่อนี่คู่แต่งงานนะครับเออเป็นคู่แต่งงานนะครับแล้วก็จะมีนี่แหวนแต่งงานนะครับ แต่ผมดูมันไม่ใช่แหวนนะฮะมันเป็นกล่องห่อของขวัญประมาณนี้เนาะ เออทำไมเขาไม่ทำเป็นแหวนวะผมก็ยังงงอยู่นะสงสัยนิดนึงนะครับโอเคก็สามารถนี่นะฮะ ไอแอดไปได้นะครับผมไม่ใช่แอดดิ ไอ เขาเรียกอะไรวะส่งคำขอ ส่งคำขอการแต่งงานนะครับ ก็เลือกได้นะครับผมนี่เราจะแต่งงานกับใครเราก็กดมาแล้วก็ ส่งคำขอเข้าไปนะครับแล้วก็รอเขารับประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าเขาไม่รับก็คือไม่ได้แต่งงานเนี่ยต่อไปก็จะมีอ่า ความสัมพันธ์นะครับผมอยู่ด้านล่างซ้ายมือครับความสัมพันธ์เนาะนี่ก็จะเป็นค่าความสัมพันธ์ เออก็ไม่รู้นะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นกราฟิกเอ้ย ไม่ใช่กราฟิกเป็นกราฟเออประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็ต่อไปนะครับผมก็ จะมี ลงซองจดหมายด้านขวามือบนนะครับ เอ้ยก็จะมีเป็นซองจดหมายนะครับซึ่งซองจดหมายตอนนี้ก็จะเป็นอ่า ที่มีคนแอดมาขอเราเป็น มาขอเรามาเป็น มาแต่งงานเออผมคิดนานทำไมวะ <laughs> โอเคก็นี่นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะว่าใครอันนี้ ไอ ดี น้องผมนะครับ <laughs> น้อง น้องผู้ชายนะไม่ใช่ผู้หญิงเออ แค่ทำกิจกรรมเฉยๆนะครับ โอเคก็จะทำการ กดรับเลยนะครับกดรับก็ กดตรงไหนวะ มัน กดตรงไหนวะ เดี๋ยวผมจะลองกดไปที่ชื่อเลยแล้วกันนะครับเออนี่ไงได้ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับการ ยืนยันที่จะแต่งงานนะครับที่จะมีคู่เนาะโอเคผมก็กดรับเรียบร้อยนะครับยอมรับที่จะ แต่งงานนะครับนี่ครับก็จะขึ้น รูปหน้าปกแบบนี้เนาะโอเคก็จะประมาณนี้แล้วก็นี่เปลี่ยนหน้าตา เป็นแบบใหม่นะผมก็จะมีค่าความสัมพันธ์นะครับที่หนึ่งร้อยก็จะ เพิ่มเลเวลขึ้นมานะครับเป็นเลเวลสองเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะมีเป็นส่วนของอ่า จดหมายนะฮะ อืมแชท แชทไปได้นะครับผมว่า เราจะพิมพ์ยังไงกดไปที่แชทมันก็จะเด้ง เอ่อ ไอ้รูปแฟนหรือรูปเพื่อนที่เราแต่งงานด้วยนะครับผม โอเค รูปธงก็จะเป็นการเชิญนะครับ เชิญเข้ามาเล่นด้วยกันนะครับ แล้วก็ มีอะไรอีกนะครับไปดู แต่งงาน เอ้ยแล้วก็จะมี ส่งจดหมาย เอ้ย ส่งของขวัญ เอ้ย ผมเป็นอะไรกับจดหมายวะ นี่ก็เป็น ส่งของขวัญนะ ส่งอะไรก็ได้นะ ส่งให้เป็นเด็ก แล้วก็จะได้ค่าความสัมพันธ์มั้งเนาะ โอเค ต่อไปนะผมก็จะเป็น เอ่อ การแสดงนะครับ แสดงคู่รัก แสดงก็ได้ ไม่แสดงก็ได้นะครับ อวดเพื่อนก็ได้นะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ ต่อไปนะผมก็จะเป็น ไอ้ของขวัญของรางวัล นี่ครับ เป็นรูป โปรไฟล์หนึ่งอันนะครับ แล้วก็ โทรโข่งนะครับ โทรโข่ง หนึ่งอันเนาะ โทรโข่งหนึ่งอัน แล้วก็ไอ ตัว Lucky Go นะครับห้าใบนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยสำหรับ เลเวลสองนะครับ ต่อไปเลเวลสามนะครับ เลเวลสามก็จะได้เหมือนเดิมนะครับ ไอ้ กรอบรูปโปรไฟล์นะครับผม แล้วก็ ดีมาหน่อยก็คือบัตรเปลี่ยนชื่อนะ แล้วก็ ห้าใบสำหรับ อ่า Lucky Diamond นะครับ บัตร Lucky Diamond นะครับ เลเวลต่อไปครับผม เลเวลสี่เนาะ ก็จะได้บัตรสร้างห้องหนึ่งอันนะครับหนึ่งใบนะครับ แล้วก็โทรโข่งสามใบ แล้วก็ตั๋ว Diamond อีกห้าใบนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับ เลเวลสี่ ส่วนเลเวลห้าครับผม ดีมากครับ ได้เป็นชุดตัวผู้หญิง นี่อย่างเท่เลยนะ สุดยอดสวยมาก น่ารักดีนะฮะ เป็นชุดแบบ ก็จะมีประมาณนี้เลยเนาะสำหรับของรางวัลนะครับ ก็มีสูงสุดแค่เลเวลห้านะ เออ ก็ ประมาณนี้ ในอนาคตอาจจะมีเลเวลหกเลเวลเจ็ดก็เป็นได้เนาะ อันนี้ก็ไม่รู้ ส่วนด้านบนขวามือนะครับ เป็นยาล้างนะครับ เวลาเรา อ่า แบบ อยากแต่งงานกับคนใหม่นะ ก็สามารถหย่าร้างได้เนาะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปครับผม มีอะไรอีกวะ เออ นี่นะ ค่าความสัมพันธ์ เป็นกราฟ นะครับ ก็จะมีประมาณนี้เนาะสำหรับระบบใหม่ ระบบการแต่งงานนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ ลืมบอกไปนะ เวลาเราเล่นด้วยกันนะครับผม ค่าความสัมพันธ์ก็จะขึ้นทีละแปดนะครับ แต่ทีละแปดเราก็ต้องชนะนะ ถ้าแพ้มันก็ไม่ขึ้นให้นะครับ สำหรับค่าความสัมพันธ์ของเรานะครับ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงนี้เท่านี้นะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม เพื่อได้รับการแจ้งเตือนใหม่ๆของผมนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย
With